ทั้งภาพถ่ายและวิดีโอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของสมาคมพระกริ่งประเทศไทยนะครับนำโดยอาจารย์แหม่มของเรานะครับ หรือ อาจารย์เกณิกา เสตะปุระนะครับในวันนี้นะครับ ก็ วิธีการคร่าวๆนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะเรียนเชิญหน้างานได้เลยนะครับ กำหนดการโดยประมาณนะครับ 11 โมง กว่าๆตอนนี้เราเริ่มมาที่ 11:32 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอท่านผู้มีเกียรติสักแป๊บเดียวนะครับอดใจรอสักครู่นะครับ อันดับแรกก็จะเป็นการนะครับ กล่าวเปิดตัวสมาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการพูดถึง อุปนายกนะ มีทั้ง 4 ท่านนะครับ จะได้ ร่วมกล่าวแสดงความรู้สึกแสดงความ ยินดีกับทางอาจารย์แหม่มนะครับ แล้วก็งานของเรานี่จะมีการเจิมป้าย แล้วก็มีการเลี้ยงข้าวกลางวันด้วยนะครับ โดยที่ท่านผู้มีเกียรติไม่ต้องมุฟไปไหนเลยนะครับ กิจกรรมทั้งหมดภายในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ห้องนี้ไปยัน 4 โมงเย็นนะครับ หรือ 16 นาฬิกาตรงเลยนะครับ นะก็อยู่กันยาวๆนะครับ ร่วมกันแสดงความยินดีนะครับ หลายๆท่านมาแล้วในวันนี้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมจะคั่นเวลารอเวลาอีกสักประมาณ 5 นาที นะครับ วิธีการอย่างเป็นทางการ นะครับ ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติก็เริ่มเดินทางมานะครับ ตอนนี้รถอาจจะติดสักนิดนึงนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ช่วยลงทะเบียนหน้างานด้วยนะครับ เราขอ รายชื่อนะครับ เพื่อเป็นเกียรติกับทางอาจารย์แหม่มและสมาคมของเราด้วยนะครับ นะฮะช่วยลงทะเบียนนิดนึงนะครับ ตอนนี้ที่หน้างานของเราท่านที่มาแล้วนะฮะ สำหรับที่จอดรถนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ย ทางโรงแรมเนี่ยนะครับ มีการจัดงานซ้อนกันถึง 3 งานนะครับ โรงแรมนี้นะฮะฮอตมากนะครับ ก็ ไปจอดที่กรมสรรพาวุธนะครับ แล้วจะมีรถตู้รับส่ง บริการเลยนะครับ บริการตลอดงานเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะกลับไปช่วงไหนนะฮะลืมของไว้ที่รถหรือจะกลับอะไรเวลาอะไรนะฮะ โดยสามารถติดต่อได้ที่ตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของโรงแรมนะครับ เราจะมีรถบริการเป็นรถตู้ปรับอากาศอย่างดีบริการท่านตลอดงานเลยนะครับ นะฮะ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับนะทุกท่านก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็มาร่วมอวยพรในงานวันเกิดด้วยนะครับ ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยวงการพระเครื่องไทยตอนนี้นะฮะ พระกิ่งปวเรศพระไภสัชยคุรุนะฮะที่เราเรียกกันเป็นทางการนะครับ เป็นพระที่ได้รับการยอมรับนะเป็นพระเครื่องที่ถือว่าเป็นพระเครื่องระดับสูงชั้นแนวหน้า นะครับ องค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่ได้รับการยอมรับทีนี้ในวงการเนี่ยนะฮะการที่เราจะมารู้เรื่องพระเนี่ยนะครับหรือรู้ลึกๆรู้จริงเนี่ยนะครับในประเทศไทยผมยอมรับเลยว่าเป็นการที่จะ หาตัวจับยาก นะฮะ แน่นอนครับ ประเทศไทยเรานะฮะกรุงศรีอยุธยา ไม่สิ้นคนดีนะครับก็เลยส่งอาจารย์แหม่มมา อาจารย์แหม่มได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระกิ่งมาเป็นเวลานาน ผมใช้คำว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในวงการพระกิ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ นะแล้วท่านก็มีการเปิดสอนการฝึกอบรมต่างๆกันเป็นข้อต่างๆนะครับก็เลยทำให้วงการพระกิ่งของเราเนี่ยนะครับ ได้กลับมาอย่างมีศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่งนะกลับมายิ่งใหญ่ให้สมกับ พระ นะฮะ ที่ท่านสร้างไว้ในสมัยยุครัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 เนี่ยนะหลายๆคนมีครอบครองนะครับแต่ไม่ทราบว่าพระของเรานั้นนะครับเป็นพระอะไรนะฮะถูกไหมครับ แล้วก็เราได้มาเปิดหูเปิดตาเปิดโลกเพราะบุคคลสำคัญของเราคืออาจารย์แหม่ม ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาก นะครับ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ ถ้าจะใช้คำว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย คำพูดนี้จะไม่ผิดนะ ครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีอาจารย์แหม่มในวันนี้หลายๆท่านที่มีพระกิ่ง เก็บสะสมไว้ก็จะไม่รู้คุณค่าของพระ มูลค่าของพระหรือความสำคัญของพระที่บรรพบุรุษเราได้สร้าง และได้เก็บไว้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือเป็นปูชนียบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่สำคัญของวงการพระเครื่องก็ว่าได้ นะครับ และผมก็เชื่ออย่างนึงนะครับตอนนี้นะฮะเอาแค่นี้แล้วกัน ท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทุกคนนะครับ ผมไม่เชื่อว่าหลายๆท่านไม่มีพระกิ่งถูกไหมครับ ท่านต้องมีพระกิ่งแน่นอน และถ้ารวมๆกันแล้วมูลค่าเป็นหมื่นล้านแน่นอนนะครับนะที่ท่านเก็บรักษาอยู่นะครับแต่ละคนรวมกันนะฮะนะ ครับ แน่นอนครับ และในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะ เดี๋ยวเราขอรออีกสักนิดหนึ่งนะอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้โต๊ะยังว่างอยู่นะ ในช่วงนี้นะครับก็ เราเริ่มมีเครื่องดื่มบริการแล้วนะครับ เป็นน้ำอัดลมนะครับ ส่วนน้ำเก๊กฮวยนะครับอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับตอนนี้อาจจะเป็นน้ำส้ม นะครับน้ำอัดลมไปก่อนนะครับ ช่วงเช้าช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงของลักษณะของการเปิดตัวเป็นพิธีการที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ นะครับแต่หลังจากเที่ยงช่วงบ่ายแล้วกันนะครับจะเป็นการร่วมแสดงความยินดี ในงานวันเกิดของ อาจารย์แหม่ม นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมาแสดงความยินดีมาร่วมอวยพรให้กับอาจารย์แหม่มของเรา นะครับ ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะแต่ผมยังขออนุญาตอีกสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่า ได้รับแจ้งจากผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับ ออนโรดอยู่ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ตรงถนน นะก็เดินทางมาใกล้ถึงแล้ว และสำหรับในวันนี้นะครับเราก็มีการเชิญทาง ผู้สื่อข่าว นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักต่างๆนะครับมาร่วมแสดงความยินดีและทำข่าวด้วยนะครับ ครับผม ครับ ขณะนี้นะครับทีมงาน ได้มาแจ้งแล้วนะครับก็น่าจะสังเกตว่า ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเริ่มที่จะเข้ามา เยอะมากขึ้นแล้ว และในบัดนี้นะครับท่านครับ ได้เวลาอันสมควร และ เป็นมงคลแล้วนะครับ ดังนั้นผมขอเรียนเชิญนะครับท่านบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยาได้กล่าวเปิดงานนะครับขอเรียนเชิญท่านครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เชิญครับ
ครับ เรียนท่านอาจารย์หนึ่งนะครับ อาจารย์ไพศาลและท่านอาจารย์ทุกท่านครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้มากล่าว เปิดงานในวัน เปิด สมาคมพระกริ่งครับ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็สมาคมพระกริ่งนี้ก็เริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกที่จะ ต่อไปก็คงจะมีครั้งต่อไปนะครับ ในการที่จะ ประกวดพระหรือว่าจัดกิจกรรมต่างๆ ก็ขอให้ สมาคมพระกริ่งประเทศไทยนี้ ยั่งยืนตลอดไปแล้วก็ให้ อยู่คู่สยามตลอดไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและขอเปิดงานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ก็ ขอขอบคุณนะครับท่านบรรลือกุลวณิชนะครับประธานสภาเมืองพัทยานะครับที่ได้มากล่าวอวยพรแล้วก็เปิดงานให้เรานะครับและในลำดับต่อไปนะครับ นะผมขอเชิญเรียนเชิญนะครับท่าน ที่ปรึกษากิตติศักดิ์นะครับได้ขึ้นมาพูดคุยนะครับแล้วก็ได้กล่าวอะไรเรื่องในงานวันนี้สักเล็กน้อยนะครับ ท่านแรกครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ไพศาลมุสิกโพดกครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ อาจารย์ไพศาลพิศวดกนะครับ ผมมีความ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับที่มาในที่มีเกียรติได้มาในงานวันนี้ในงานสมาคมพระกริ่งประเทศไทยโดยอาจารย์แหม่มนะครับ อาจารย์แหม่มเนี่ยผมมีความรู้สึกกับแกว่า แกไปไกลแล้วนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เจอแกมาเป็น10 ปีนี่นะครับ ขอกล่าวนิดนึงนะครับว่า เป็นอันดับแรกเลยนะเป็นผู้หญิง อันดับแรกนะเป็นผู้หญิงซึ่ง สวย ทุกอย่าง อนุสัมพันธ์ดี อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองประสบการณ์แกนี่ครบเครื่องทุกอย่างเลย ในการที่มาเป็นจดตราสมาคมพระกริ่งประเทศไทยวันนี้นะแกครบเครื่อง โดยเฉพาะเนี่ยผ่านงานการตรวจสอบพระ เป็นอาจารย์ตรวจสอบพระหนึ่งสองนะครับ ตรวจสอบพระสามเป็นอาจารย์สอนพระกริ่ง สอนพระกริ่งสี่ทำหนังสือพระกริ่ง นะครับทำหนังสือพระกริ่ง ห้า แถมยัง จัดงานประกวดพระอีก งานประกวดพระยังไม่พออีก มีเป็นประธานสมาคมพระกริ่งประเทศไทยอีก อยู่ในตัวท่านนี่นะฮะสมบูรณ์แบบทุกประการเลย หายากนะครับที่จะมีความพร้อมสับอย่างนี้นะครับ คืออาจารย์เกณิกาเสตปุระอาจารย์แหม่มนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ และขอแสดงความยินดีกับแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับและสำหรับท่านที่สองนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านพลโทคงศักดิ์รวงทรัพย์ครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ผม เบื้องแรกนี้ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์แหม่มนะครับที่ได้เดินมาถึงวันนี้ในการเปิดสมาคมพระกริ่ง ประเทศไทยเนี่ย ที่ได้ก้าวผ่านสิ่งต่างๆมามากมายเลย เมื่อก่อนนี้เวลาที่พูดถึงพระกริ่งเนี่ยจะ รู้กันในวงแคบ อาจารย์แหม่มทำให้ เรื่องของพระกริ่งเนี่ยเปิดมา ในวงกว้างได้นะครับ ด้วยหลายสิ่ง ด้วย การสอนอบรม การทำหนังสือการประกวดพระกริ่ง ทำให้กิจกรรมเนี่ย ขยายตัว ผมพูดว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะครับในสมัยก่อน เรื่องพระกริ่งเนี่ยก็เหมือนกับกางเกงไซส์เดียว ต้องมีคนไซส์นั้นท่านเองถึงจะใส่ได้ ก็จะอยู่ในวงแคบ แต่พอมาถึงในยุคของอาจารย์แหม่มเหมือนกับ กางเกงขยายขนาด ยางยืด ทำให้ใครก็ใส่ได้ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดวงกว้าง ถ้าเมื่อก่อนนี้กางเกงไซส์หนึ่งก็ใส่ได้แค่คนสองคนในไซส์นั้น แต่ปัจจุบันเนี่ย free size ยางยืด ใส่ไซส์ไหนก็มาได้หมดเลยทำให้เป็นวงกว้าง การที่เปิดวงกว้างอันนี้เนี่ย อาจารย์แหม่มได้ขยายผลไป จากเดิมๆที่คุยเรื่องของพระกริ่งเราจะคุยแค่เรื่องของรูปธรรมของตัวพระกริ่ง แต่อาจารย์แหม่มเนี่ย มาใส่ในสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ ความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับพระกริ่งทำให้มันมีรสชาติครับ แล้วมันมีประโยชน์เยอะ เพราะอันนี้มันจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ สิ่งนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะมันจะไปโยงถึงความเป็นมาของพระกริ่ง เช่นเมืองจีนเนี่ยเขามีพระกริ่งเป็นต้นทางมา พอมาถึงในยุคของรัชกาลที่3ที่นำพระกริ่ง และเกิดการขยายผลของพระกริ่งมาจนทั้งถึงเป็นมรดกของพวกเราในปัจจุบันลูกหลานเหลนทั้งหลายเนี่ยได้รับมรดกอันนี้มา สิ่งที่ เราคิดกันเรื่องการรับมรดกเนี่ย ถ้าหากว่าลูกหลานเหลนเนี่ยรับมรดกแล้วรักษาไว้เสมอตัว อย่างนี้ถือว่าเสมอตัวครับ แต่ถ้าหากว่านำมรดกนั้นไปขยายผล ให้มันเฟื่องฟูขยายรุ่งเรือง อันนั้นคือสิ่งที่ เหมาะสมและเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษท่านปรารถนาที่จะเห็น อันนี้เองครับ ในโอกาสของวันข้างหน้าที่สมาคม พระกริ่งประเทศไทย เดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ย ผม เชื่อมั่นว่าเรื่องของ พระกริ่งเนี่ยจะขยายผลทางด้านของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยให้เป็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติกลับมาสู่ลูกหลานเหลนที่ได้รับมรดกเหล่านี้สืบมา ครับ ในที่สุดเนี่ยผมขอ อวยพรครับ ขอให้อาจารย์แหม่ม และสมาคม พระกริ่งประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า มั่นคง ให้สามารถสร้างสิ่งที่เป็น มูลค่าทรัพย์สินให้ขยายผลให้เกิดขึ้นกับคนไทยประเทศไทยสืบไปครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณท่านพนมคงศักดิ์นะครับท่านกล่าวไว้ได้ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการส่งต่อพระกิ่งที่สู่ลูกหลานนะฮะจริงๆแล้วพระกิ่งเบาเร่เป็นพระที่มีความสำคัญมากนะครับเป็นพระที่มีมูลค่าด้วยนะครับและลำดับต่อไปนะครับ คนที่จะขึ้นมากล่าวอีกสักหนึ่งท่านนะครับ ท่านนี้นะครับเป็นอุปนายกสมาคมพระกิ่งแห่งประเทศไทยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดร.จักรพันธ์จันทรศรีครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็เรียนท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมในนามของ หนึ่งในคณะกรรมการของสมาคมพระกิ่ง ประเทศไทยนะครับก็ได้รู้สึกยินดีนะครับที่ ทุกท่านได้สนับสนุนเรามานานแล้วนะแล้ววันนี้ก็มาสนับสนุนแบบแสดงตัวตนนะครับจริงๆ การก่อตั้งสมาคมพระกิ่งประเทศไทยนะครับเกิดขึ้นมาสัก 2-3 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นรูปเป็นร่าง อย่างเป็นทางการเนี่ย เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับอันนั้นเป็นวันที่ อธิบดีกรมการปกครองนะครับท่านชัยวัฒน์ในฐานะนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพเนี่ยได้รับรองการจัดตั้งสมาคมพระกิ่งปวเรศโทษสมาคมพระกิ่งประเทศไทยนะครับในวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะครับจริงๆเรามีตัวย่อสมาคมนะครับเราใช้ชื่อย่อว่าสปท.นะครับ สมาคมพระกิ่งประเทศไทยเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับชื่อภาษาอังกฤษชื่อ The Association of พระกิ่ง Thailand นะครับแล้วก็ทันทีที่เราได้รับจดหมาย นะครับยืนยันการรับจดทะเบียนเนี่ยนะครับเราก็รีบประชุมสามัญ ครั้งที่ 1 ทันทีนะครับเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2568 นะครับเพราะฉะนั้นเราได้รับจดทะเบียนวันที่ 26 มีนา 26 เมษาเราก็ประชุมใหญ่ครั้งแรก จริงๆวันนี้ เราเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับผู้สนับสนุนแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ย จริงๆเราจะเปิดตัววันที่ 26 พฤษภานะครับ แต่บังเอิญมันมี2บังเอิญที่ทำให้ต้องมาจัดเปิดตัววันนี้บังเอิญที่ 1 26 เป็นวันจันทร์ครับก็จะไม่สามารถที่ทำให้ผู้สนับสนุนรวมทั้งผู้บริหารหลายท่านเนี่ยมาได้เนื่องจากติดภารกิจในการทำงาน นะครับบังเอิญที่2ก็คือเรามาดูและวันที่ 23 เนี่ยวันนี้ มันเป็นวันมงคลมากกว่าวันที่ 26 นะครับเนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันเกิดของอาจารย์แหม่มด้วยนะครับเราเลยตัดสินใจจัด งานเปิดตัววันนี้อย่างเป็นทางการนะครับเพราะนั้นโทษ 24 ขออภัยวันนี้ 24 นะครับเพราะนั้นเนี่ย ในแง่ของการจัดตั้งสมาคมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ จริงๆกว่าที่จะรับจดทะเบียนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ด้วยการสนับสนุนของ ท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะครับแล้วก็ สมาชิก ทุกท่านเลยทั้งที่รอคอยที่จะสมัครสมาชิกในวันนี้อยู่นะครับวันนี้ก็เริ่มสมัครสมาชิกได้แล้ว คณะกรรมการบริหารสมาคมเนี่ยจะมีทั้งหมด13ท่านนะครับแต่ว่าคนที่ช่วยเหลือเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ใน13ท่านนี้นะครับมีหลายท่านเลยนะครับทั้งที่มาได้ในวันนี้แล้วก็มาไม่ได้นะครับก็หวังว่าท่านจะสนับสนุนเราต่อไปทีนี้กิจกรรมของเราเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของสมาคมเรามีวัตถุประสงค์ทั้งหมดเนี่ย9ข้อที่จดทะเบียนไว้แต่โดยหลักๆนะครับรวมๆกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3ข้อหลักๆข้อแรก สมาคมของเราเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการ ส่งเสริมคุณค่าอนุรักษ์วัฒนธรรมพระกิ่งของประเทศไทย เรื่องที่2ก็คือเรื่องของเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาวงการพระกิ่งของประเทศไทยส่วนที่3ก็คือการสนับสนุนทางวิชาการในแง่ของการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมประกวดพระหรือการให้ความรู้ต่างๆที่เราจะไปร่วมกับทั้งหน่วยงานเอกชนและราชการนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่ทั้งหมด9ข้อแต่โดยสรุปก็จะมี3ข้อที่บอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าในการก่อตั้งสมาคมครั้งนี้นะครับก็จะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกทุกท่านนะครับที่สมัครไปแล้วนะครับและท่านก็จะได้ของที่ระลึกเป็นชุดใหญ่ไปนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในห้องนี้และที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้รวมทั้งอาจจะมีการไลฟ์หรือสื่อมวลชนต่างๆนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้มาร่วมกันเป็นสมาชิกของสมาคมเพราะไม่เพียงท่านจะได้ เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์พระกิ่งเท่านั้นแต่ท่านยังได้พัฒนาตัวเองในแง่ของการแสดงความรู้ของท่านและก็แลกเปลี่ยนความรู้กับสมาชิกท่านอื่นด้วย เพราะในดิกชันนารีนะครับ เขาบอกว่าไม่มีดิกชันนารีเล่มไหนเปิดมาแล้วเจอคำว่า start ก่อน success เพราะตัว ST มันมาก่อน SU เพราะฉะนั้นดิกชันนารีมันสอนให้เรารู้ว่าถ้าเราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ แต่ดิกชันนารีเล่มเดียวกันมันก็บอกบทเรียนที่2ว่าแม้ว่าเราเปิด start จะไปเจอ success แต่ก่อนจะไปถึง success มันจะเจอคำว่า stop ไอ้คำว่า stop มันก็จะอยู่ตรงกลางระหว่าง start กับ success แน่นอนครับเราตั้งสมาคมวันนี้อย่างที่ท่านลือว่าเป็นวันแรกแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ทุกๆความสำเร็จที่เราจะไปเจอเราต้องข้ามอุปสรรคข้าม stop ไปให้ได้ก่อนก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับสนับสนุนสมาคมแล้วก็หวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันและแลกเปลี่ยนความรู้อนุรักษ์พระกิ่งประเทศไทยต่อไปด้วยกันขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับคุณท่านดร.จักรพันธ์ การรัศมีนะครับแน่นอนครับสตาร์ทแล้วถึงจะ success นะครับแน่นอนครับและท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปอีกหนึ่งท่านครับผมก็กราบเรียนเชิญท่านพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ครับได้ขึ้นไปกล่าวบนเวทีสักเล็กน้อยครับขอเรียนเชิญท่านครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นะกราบเรียนท่าน บรรลือนะครับกุลวณิชนะครับท่านพลโทคงศักดิ์นะครับท่านอาจารย์ไพศาลนะครับและ ท่าน ครูบาอาจารย์นะผู้เชี่ยวชาญผู้อาวุโส นะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับนะผมพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์นะครับนะก็ขออนุญาตนะก่อนอื่นต้องขออนุญาตแสดงความยินดีนะกับอาจารย์แหม่มนะครับวันนี้เป็นวันดีมีงานหลายงานนะพร้อมกันเลยนะอย่างวันนี้ผมต้องไปงาน3งานนะครับงานนี้เป็นงานที่1นะครับนะก็ นะเป็นวันดีนะแล้วก็มาพร้อมกับนะวัน ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์แหม่มด้วยก็ยิ่งดีใหญ่นะครับนะการจัดงานในวันนี้นะครับนะด้วยพลังซอฟต์พาวเวอร์นะครับนะพลังซอฟต์พาวเวอร์นี่เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาตินะครับนะที่จะนะผลักดันนะให้ความนะขับเคลื่อนทั้งในด้าน เศรษฐกิจในด้านวัฒนธรรมนะครับทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ มีความเจริญมีความก้าวหน้านะไปในทุกๆด้านเลยนะครับสมาคมพระกริ่งประเทศไทยนะถือกำเนิดในวันนี้ถือเป็นวันดีนะครับแล้วก็มั่นใจได้ว่าสมาชิกทุกท่านที่นะสมัครแล้วและยังไม่สมัครนะครับนะก็นะขอให้นะมั่นใจนะครับว่าสมาคมของเรานะจะเดินไปด้วยความนะเจริญนะรุ่งเรืองนะก้าวหน้าด้วยการผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่มานั่งอยู่ณที่นี้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะมีความสุขนะประสบความสำเร็จมีความเจริญในทุกๆด้านขอบคุณครับ
ครับ ขอกราบขอบคุณนะครับท่านพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ท่านไม่ต้องลงนะท่านไม่ต้องลงนะยังไม่ต้องลงนะครับและในลำดับต่อไปนะครับเป็นโอกาสเป็นเกียรติที่สำคัญมากผมขอเรียนเชิญท่านบรรลือนะครับขึ้นสู่เวทีด้วยครับแล้วก็เรียนเชิญอาจารย์แหม่มด้วยครับ แล้วก็ที่ปรึกษาและอุปนายกที่ได้ขึ้นไปเวทีนี้สักครู่ได้ขึ้นไปถ่ายรูปร่วมกันครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ นะครับภาพนี้จะเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับจะถูกบันทึกและจารึกไว้นะครับ แห่งวงการพระกริ่ง ประเทศไทยของเรานะครับ
ท่านครับพี่ป้อมครับพี่ป้อมเดินข้างหน้า
เรียนเชิญนะครับก่อนนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์แหม่มด้วยครับ
โอเค
น้องจัดเลยจัดซะก่อนจัดซะก่อน
เรียนเชิญครับ
น้องเขาจัดก่อน จะได้ จัดให้สวยๆอาจารย์แหม่มยืนตรงไหน
พี่แหม่มครับยืนโอเคกระดาษพี่แหม่มฝากใครก่อนก็ได้ครับ
เออ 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 มีแปลกๆเลยน้องก็ใส่ดี
น้อย
ดี
น้อยซ้อนไหล่พี่ครับ
เออ สวยเลย
ซ้อนไหล่ครับโอเคเดี๋ยวเข้ามา
เออ แล้วใส่หน่อย ดีแล้ว
ได้
เอาเลย ในตาไม่เก๋
พี่แหม่มมีทีมงานขยับภาพมาชิดกับฝั่งซ้ายขวาได้ไหมครับภาพ ระวังหล่นนะครับ
เออเว้ย
ได้ครับได้ครับ สักครู่นะครับกล้องกลางนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ตามันจะ ได้เป๊ะเลย
เดี๋ยวขอทีวีด้วยนะครับ
เอาเลยครับ เอาเลยน้องเอาเลย ตาเก๋หมด เอาเลยเอาเลย วันมือนะครับ ขอบ้านเมืองหน่อยนะครับ
ทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารยังไม่ต้องลงนะครับเดี๋ยวมีการถ่ายรูปร่วมกับทางสมาชิกสมาคมด้วยนะครับเดี๋ยวขอจัดเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะครับ เก้าอี้เชิญเลยครับเก้าอี้เชิญครับ